มาชิกพรรคประชาธิปัตย์เสนอการมีปฏิรูปมีพิมพ์เขียวในการปฏิรูปพรรคส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าพรรคฝ่ายค้านเองประเมินแล้วนะคะว่าอาจจะเกิดการยุบสภาภายในปีนี้ค่ะแต่ถ้ามองอย่างตรงไปตรงมาถ้ามีการเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้นพรรคประชาธิปัตย์ก็อาจจะยังเป็นรองพรรคเพื่อไทยอยู่มากนะคะขณะที่พรรคเพื่อไทยเองในช่วงนี้ได้เห็นว่ามีนโยบายทางการเมืองต่างๆออกมาท่ามกลางความเสี่ยงและถ้าเกิดทางตันขึ้นจริงๆก็อาจจะต้องตัดสินใจคืนอำนาจกลับคืนให้กับประชาชนค่ะคุณวราวิชิมณีรวบรวมความเป็นไปได้ที่จะเกิดการยุบสภาในช่วงปีนี้ค่ะ
แม้สมาชิกพรรคเพื่อไทยหลายคนจะมองว่าสถานการณ์ไม่ตีบตันถึงขั้นต้องยุบสภาแต่การพูดสอดรับกันหลายคนในรอบไม่ถึงหนึ่งเดือนก็อาจจะตัดทางเลือกนี้ออกไปไม่ได้ เริ่มจากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่สกายเข้ามาบอกลูกพรรคให้พร้อมทุกสถานการณ์อย่ากลัวการเลือกตั้งหากมีการยุบสภา ก่อนหน้านี้นายสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยยอมรับว่าพันตำรวจโททักษิณบอกให้เตรียมพร้อมจริงการยุบสภาถือเป็นการอารยะขัดขืนกับศาลรัฐธรรมนูญ ตามด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรคเพื่อไทยที่มั่นใจว่าหากยุบสภาก็ต้องยุบไม่กลัวหมดอำนาจแม้จะเชื่อว่าปัญหาการเมืองยังมีทางออก
แล้วก็เชื่อมโยง
และเมื่อฝ่ายรัฐบาลออกตัวว่าไม่กลัวการยุบสภาสอดรับกับฝ่ายค้านที่คาดการว่าการยุบสภาจะเกิดขึ้นในปีนี้เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปพรรคประชาธิปัตย์
ซึ่ง คนอื่นเห็นด้วยตามแนวทางนี้ และพรรคก็ยังได้วิเคราะห์เพิ่มเติมด้วยนะครับว่า ในสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันเนี่ย มีการพูดกันแล้วก็มีความเป็นไปได้ ว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปที่จะมีขึ้นเนี่ยอาจจะมีขึ้นภายในปีนี้ด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยการเตรียมความพร้อมของพรรค นะครับทั้งในสถานการณ์ปัจจุบันทั้งสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้าซึ่งเป้าหมายของสมาชิกพรรคทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ต่างกันแหละครับทุกคนต้องการชัยชนะในการเลือกตั้งเนี่ย จึงเป็นโจทย์สำคัญที่เป็นความรับผิดชอบของคณะกรรมการบริหารพรรค
ไล่เรียงความเคลื่อนไหวของรัฐบาลผ่านนโยบายต่างๆทั้งการผลักดันร่างกฎหมายกู้เงินสองล้านล้านบาทพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม การผลักดันร่างกฎหมายนิรโทษกรรมการเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญด้วยท่าทีมั่นใจในอำนาจนิติบัญญัติหรือแม้แต่การพูดคุยสันติภาพในภาคใต้ สิ่งเหล่านี้ล้วนมีความเสี่ยงที่จะเผชิญกับแรงต้านจนอาจจะต้องใช้ทางออกสุดท้ายเมื่อถึงทางตัน หรือมองอีกด้านก็อาจเป็นความตั้งใจของพรรคเพื่อไทยที่จะใช้จุดแข็งในการเลือกตั้งแก้ปัญหา ศาสตราจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์เคยแสดงทัศนะไว้ในรายการตอบโจทย์ประเทศไทยวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาตรงกับกระแสข่าวยุบสภาขณะนี้
ซึ่งผมคิดว่าทางนั้นก็เลือกตั้งเลยไม่ดีกว่า
ยุบสภาเลือกตั้งใหม่วัดใจกันไปเลย
อ่า
นะฮะ
ฮะ
แต่สังคมไทยควรจะเดินไปสุดๆขนาดนั้นไหมฮะ
แล้วแล้วพรรคประชาธิปัตย์ก็ช่วยโฆษณาด้วยนะว่าจะไม่แก้รัฐธรรมนูญเลย แล้วขณะพรรคเพื่อไทยโฆษณาว่าจะแก้รัฐธรรมนูญด้วยสสร แล้วเราเลือกตั้งดู
ก็เดินกันสองข้างแล้วก็ให้ประชาชนเป็นคนตัดสิน
ก็คือประชามติ
ครับแต่อาจารย์คิดว่าพรรคเพื่อไทยจะกล้าเดินขนาดนั้นเลยฮะในการที่เป็นรัฐบาลอยู่ขนาดนี้
ก็นั่นไง
ฮะ
นี่คือประเด็นไงคือประเด็นว่าพรรคเพื่อไทยผมนี่ได้พูดในต้นพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีคอมมิชเมนต์กับประชาประชาธิปไตยสูงส่งไปกว่าพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
เท่าๆกันทั้งคู่แหละ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ไม่เลือกเดินทางนี้ไง นะฮะคือถ้าเลือกเดินทางนี้ก็คือว่ายุบสภาสิ
ถึงที่สุดแล้วรัฐบาลอาจจะเลือกประนีประนอมกับทุกฝ่ายอย่างที่ทำมาตลอดกว่าสองปีที่ผ่านมาแต่อาจต้องแลกกับเป้าหมายบางอย่างที่ไปไม่ถึงโดยเฉพาะการแก้รัฐธรรมนูญหรือการนิรโทษกรรม ตรงกันข้ามหากรัฐบาลเลือกเดินหน้าจนสุดทางแล้วโยนอำนาจการตัดสินใจกลับไปให้ประชาชนแม้จะชิงความได้เปรียบทางการเมืองแต่ฝ่ายต้านจะลดลงไปตามการเลือกตั้งหรือไม่อาจต้องประเมินรอบคอบมากกว่าเสียงข้างมากที่จะได้มาอีกครั้ง วราวิชิมณี ไทยพีบีเอส รายงาน